สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์มีลักษณะมือที่ดี อวบอิ่ม เนินแต่ละเนินฟูสวย มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ลักษณะมือตัวอย่างที่อาจารย์นำมานี้ เป็นลายมือที่ดีค่ะ ที่บอกว่าดีเพราะว่าโครงสร้างของมือลักษณะของมือเนี่ยดูอวบอิ่ม มีน้ำมีนวล เนินแต่ละเนินดูฟูเต็มสวยได้รูป เส้นแต่ละเส้นไม่เสียหาย ถ้าดูโดยรวมๆนะคะ แค่กางมือออกแล้วดูเนี่ย ก็จะสามารถที่จะบอกได้นะคะว่าถ้าใครที่มีมือลักษณะแบบเนี้ยอิ่มๆเต็มๆสวยๆ ไม่ได้แห้งเหี่ยวหรือแฟบนะคะ ก็จะบ่งบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนโชคดีนะคะ เป็นมือของคนที่จะมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยมีกินมีใช้ เป็นลักษณะมือเศรษฐี ลักษณะมือของคนที่สุขสบายนะคะ มาเริ่มต้นนะคะว่าเราจะดูเนิน เนินสุขคือเนินนี้ เนินสุขอิ่มเต็มฟูนะคะ มีน้ำมีนวลแบบนี้ หมายถึงจะเป็นคนที่มีความสุข มีเนื้อเยอะอูมฟูนะคะ หมายถึงเนินสุข ครอบครัวมีความสุข เจ้าตัวเองจิตใจก็มีความสุขนะคะ และเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ถ้าใครที่เนินสุขแห้งเหี่ยวแฟบ สุขภาพจะค่อนข้างอ่อนแอ ขี้หงุดหงิดหัวเสียนะคะ อารมณ์แปรปรวน มักจะวิตกกังวล กังวลอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บของตัวเองอยู่เรื่อยๆ ชีวิตคู่ชีวิตรักก็จะไม่ค่อยราบรื่นนะคะ และสุขภาพก็จะส่งผลต่อจิตใจด้วยค่ะ จะทำให้ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจไม่ค่อยดี ไม่ค่อยมีความสุขนะคะ ชีวิตครอบครัวก็จะขาดความสุขไปด้วย ต่อไปเนินจันทร์ เนินจันทร์สวยได้รูป เนินจันทร์เป็นเนินที่เกี่ยวข้องกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จินตนาการ ความเพ้อฝัน การต่างประเทศ การเดินทาง ต่างชาติต่างภาษา ถ้าเนินจันทร์สวย ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเดินทาง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปทำธุรกิจการงาน จะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยจากการเดินทาง เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้ ไปทำงานในต่างประเทศนะคะ ไปหาเงินในต่างประเทศต่างแดน เจริญรุ่งเรือง ทำได้ด้วยดีนะคะ รวมถึงการเป็นคนที่มีความครีเอทีฟ ความคิดสร้างสรรค์ สามารถหาเงินหาทองจากความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง หรือว่าความครีเอทีฟของตัวเองได้ดี ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชน เกี่ยวข้องกับออนไลน์ เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา จะทำได้ดี ร่ำรวย สำเร็จ รุ่งเรืองนะคะ เนินพุธ อิ่มนะคะ เต็มสวยได้รูปแบบนี้ก็จะสมหวังในเรื่องของการทำธุรกิจค้าขาย การเงินดีความรักดีมีความสุข เนินพุธสวยเนินศุกร์สวยมีความสุขในเรื่องของครอบครัวนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีชีวิตคู่ไม่ได้แต่งงานแต่ก็มีบุตรหลานบริวารคนในครอบครัวที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะคะรักใคร่ปองดองห่วงใยกัน support ช่วยเหลือกันได้ด้วยดี เนินอาทิตย์สวย จะสมหวังในเรื่องของโชคลาภเงินทองความสำเร็จชื่อเสียง เนินเสาร์สวย ไม่เสียหายไม่แฟบแบนไม่บุ๋มลึกนะคะก็จะส่งผลให้การงานก้าวหน้ารุ่งเรืองมีทรัพย์มีสมบัติ เนินพฤหัสสวยก็จะส่งผลให้เป็นคน มีคุณธรรมเป็นคนดีนะคะชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จ ลักษณะโครงสร้างมือที่มีความโค้งนูนแบบนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นมือที่ดีเป็นมือเศรษฐีนะคะที่มีความอุดมสมบูรณ์เงินทองโฟลว์เข้ามาในชีวิตได้ง่ายจะทำอะไรก็มักจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดีแล้วก็มีพื้นฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็ในเรื่องของชีวิตเส้นชีวิตสวยไม่ขาดแล้วในมือนี้มีลักษณะเป็นเหมือนกับเส้นชีวิต2เส้นเลยก็ถือได้ว่าเป็นมือที่ มีความราบรื่นนะคะในชีวิตแต่ถ้า เส้นวาสนาเนี่ยมันขึ้นมาจากเส้นชีวิตหรือว่ามาจากส้นมือก็จะลำบากหน่อยจะติดขัดหน่อยลำบากหน่อยแต่ก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ เส้นชีวิต2เส้น มีตัวเลือกทางเลือกนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็มักจะ มีช้อยให้เลือกในชีวิตนะคะถ้าติดขัดทางไหนก็จะมีทางออกมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะแล้วก็เป็นคนที่มักจะมีความโชคดีนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าการทำมาหากินนะคะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น นะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูว่า ชีวิตเนี่ยจะหาเงินง่ายหรือจะหาเงิน ได้ยุ่งยากลำบากหรือต้องเหนื่อยกว่าจะหาเงินมาได้เราจะดูที่เส้นวาสนาค่ะ ถ้าใครที่เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์แล้วก็ยาวขึ้นไปบนเนินเสาใต้นิ้วกลาง คนนั้นจะหาเงินได้ง่ายไม่ค่อยลำบากสักเท่าไหร่ในการทำมาหากินหรือว่าในการทำอาชีพนะคะมักจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมให้ ทำการทำงานทำมาหากินหาเงินได้ง่ายรุ่งเรืองสบายไม่ค่อยลำบากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่เส้นวาสนามาจากส้นมือแล้วยาวขึ้นไปจนถึงเนินเสา คนคนนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ดี แต่จะต้องผ่านความลำบาก จะต้องมีน้ำอดน้ำทนนะคะ มีความสามารถโดดเด่นเฉพาะตัว เป็นคนเข้มแข็งแกร่งนะคะ เจอความลำบาก เจออุปสรรคปัญหา กีดขวางต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ อาจจะต้องแบบว่าเหนื่อยกว่าเขานะคะ ล้มลุกคลุกคลานก่อนจะประสบความสำเร็จ ก่อนจะรวยก็ผ่านมรสุม ล้มลุกคลุกคลานมาก่อน จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ และถ้าจะดูว่าจะทำธุรกิจได้ไหม เราจะดูที่เส้นพุทธ เส้นพุทธนะคะ คือเส้นที่ตั้งขึ้นไป อย่างเนินพุทธ ใต้นิ้วก้อย ถ้าเส้นพุทธสวย คมชัดสวยได้รูปยาวมาจนถึงเนินพุทธ ก็จะทำธุรกิจเก่งนะคะ เป็นคนที่มีหัวทางด้านการค้าการขายการลงทุน เจรจาติดต่อค้าขายดีประสบความสำเร็จ มีคนช่วยเหลือนะคะทำให้ธุรกิจนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเส้นมันขาดตอนไม่สวยนะคะ ก็จะส่งผลให้ธุรกิจติดขัด การค้าการขายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ล้มลุกคลุกคลาน กว่าจะมาเจอสินค้าที่ทำแล้วปังนะคะ ช่องทางในการค้าขายการลงทุนที่ประสบความสำเร็จหรือปังหรือรายได้ดี ก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาหลายอย่างละนะคะ หรือจะเปลี่ยนที่เปลี่ยน location เปลี่ยนผลิตภัณฑ์หรือเปลี่ยนแนวการลงทุนค้าขายมาหลากหลายอย่างกว่าจะสำเร็จ ถ้าเส้นพุทธมาจากเนินศุกร์แล้วพุ่งขึ้นไปยังเนินพุธสวยๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีครอบครัวคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ support ในการทำธุรกิจการลงทุนการค้าการขาย ให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองให้ร่ำรวยให้ประสบความสำเร็จ โดยมีครอบครัวคอยหนุนหรือลงทุนให้ในการทำธุรกิจ หรือทำธุรกิจหรือลงทุนร่วมกับครอบครัวนะคะ หรือสืบทอดธุรกิจของครอบครัว ของเครือญาติก็ได้นะคะ แต่ถ้ายังไงก็คือถ้ามีเส้นพุทธสวยๆ ก็จะเป็นคนที่มีดวงในด้านการทำธุรกิจหรือลงทุนหรือค้าขายได้ดีนั่นเองค่ะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู 690 บาท ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่ 2 ก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวง บวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวาคำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือ 1 คลิป และในรูปแบบของ ไฟล์ Word นะคะ ประมาณ 25 หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะ สามารถถามได้ 5 คำถามนะคะสำหรับแพ็กเกจ 990 บาทค่ะ แพ็กเกจที่ 3 ก็คือการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ สามารถถามได้ 5 คำถาม แล้วก็ครอบคลุมในการทำนายเนี่ย 3 เดือน ค่าครู 390 บาทค่ะ และถ้าหากสนใจแพ็กเกจไหนนะคะ ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ QR code นี้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะขอรายละเอียดในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆ ในการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ